สำนักข่าวต่างประเทศได้เผยแพร่ภาพกิจกรรมงานวันมาฆบูชาพิธีจุดประทีปออนไลน์ สอง ล้านดวงผ่านระบบซูมที่จัดขึ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาณวัดพระธรรมกาย
มือถือนั้นมีซุมไหลผ่านอยู่กับบ้านเปิดดูให้ถูกใจ มือถืออยู่บอกไกลบอกไกล มือถืออยู่บอกไกลบอกไกล เพียงตั้งใจเปิดดูก็ได้บุญเพียงเพียงตั้งใจเปิดดูก็ได้บุญ บุญนั้นก็มีหลายบุญ บุญนั้นก็มีหลายบุญ มีหลายบุญถ้าแม้นเฮาเปิดดูมีมีหลายบุญถ้าแม้นเฮาเปิดดู มือถือมีสุมไหลผ่าน บ่ต้องย่านโควิดจะติดเฮา บุญใหญ่อยู่ใกล้ๆตัวเฮา บุญใหญ่อยู่ใกล้ๆตัวเฮา เพียงแต่เฮาเปิดซุ่มดูเองเพียงเพียงแต่เฮาเปิดซุ่มดูเองเอาแล้วดีเอาน้ำกันอยู่ไปกราบหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไอ้บุญหลายหลายละเด้อละเด้อ เออเออ เออเออเต้าซุ้มเฮาเออมือถือนั้นไม่ใช่ของแปลก ทุกอย่างแทรกปะปนกันไป พวกเรารีบเร่งเร็วไว พวกเรารีบเร่งเร็วไว ไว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 เปิดดูนำกันเนาะไวไว ไวไวเปิดดูนำกันเนาะ ไปกันเนาะไปกันเนาะละไปนำกันเนาะเอาบุญมาพอพอต่อกันเด้ออย่าสะเพอเอาบุญให้ได้ เออเออ เอาให้ได้แล้วเด้ออายเออ
สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น บราซิล เผยแพร่ภาพกิจกรรมงานวันมาฆบูชาพิธีจุดประทีป ออนไลน์ สอง ล้านดวง ผ่านระบบซูม ที่จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาณวัดพระธรรมกาย ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์ประเทศอังกฤษ คัดเลือกภาพงานวันมาฆบูชาวัดพระธรรมกาย เป็นภาพเด่นจากทั่วโลกประจำสัปดาห์ ซึ่งเผยแพร่เมื่อ สี่ มีนาคม สองห้าหกสี่